ลาภยายจ้ะสาธุ
ครับ ขอให้ได้ปังๆสองตัวสามตัวเนาะ
จ้ะ ขอให้ได้ปังๆสองตัวสามตัวให้ เอฟ ซี ได้ด้วย
ครับ ตอนนี้คุณแม่
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้มาที่บ้านแม่สถาพรเพื่อมาตามตัวเลข งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ว่าสิได้ตัวใด หาก เอฟ ซี เข้ามาแล้วท่านผู้ชมเข้ามาชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคในการทำงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือน ไปไปพบกับแม่สถาพรกันเลยครับว่าสิได้เลขตัวไหนเพิ่นได้จะทำพิธี ขอกับเทวดาน้อยกับยายมีเนาะไปไปพบกับแม่สถาพรได้เลยครับ สวัสดีครับคุณแม
โอ้จ้าสวัสดีลูกแม่กำลังจะจัดเตรียมไหว้ยายวันนี้วันพระจ้ะ
่ วันนี้วันพระ
ขอโชคขอลาภยายจ้ะสาธุ
ครับ ขอให้ได้ปังๆสองตัวสามตัวเนาะ
จ้ะ ขอให้ได้ปังๆสองตัวสามตัวให้ เอฟ ซี ได้ด้วย
ครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังจะจุดธูป
จ้ะ
กับไหว้ยายมีเนาะ
จ้าจ้ะ
อืม
ไหว้ยายมี
เพื่อขอโชค
แล้วก็ขอเทวดาน้อย
อืมแล้ว
ยายมี
ขอยายมีขอเทวดาน้อย ให้ให้ปังๆฝาก เอฟ ซี ให้ได้สองตัวสามตัวกันเนาะ
จ้า ให้แม่นๆเลยยายงวดนี้ ลูกหลานรอคอยคุณยายอยู่ ขอโชคขอลาภกับยายมี ขอให้ลูกเสียงตายเด้อยายเด้อสาธุ ขอให้ลูกร้อยทรัพย์เสียงตายได้สามตัวสองตัวแม่นๆเอาลูก จับเอาหมด
อืม
สา
สาธุสาธุ
ธุ ขอให้ได้นะยายนะเชิญยายมารับประทาน ของไหว้นี่ โอ้ยมีข้าวมีหมูทอด กับข้าวขนมข้าวต้มเยอะแยะเลย
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ ขอยายสามตัวสองตัวแม่นๆ ทำแบบง่ายๆเลย สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ให้ได้สามตัวสองตัวเด้อยายมี ให้ลูกน้อยจับดังระเบิดเถิดเทิงเลยสาธุอันนี้น้ำจ้ะ
สาธุ
สาธุสาธุ อันนี้น้ำแดงจ้ะ อันนี้ก็นม อันนี้ก็กล้วย ขนมข้าวต้ม มันต้มจ้ะสาธุสาธุยาย ให้ลูกได้เด้อยายเด้อสาธุ เชิญยายรับประทานตรงนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเราไป
จะไป
หาเทวดาน้อยก่อน
บอกกล่าวเทวดาน้อย
อู้
ตอนนี้ได้มาแล้วตัวแรกของธูปยายมีเนาะเลขสามมาแล้ว
มาแล้ว เสียงท้ายอีกอันนึง
สา
ให้พ่อไปจุด
ธุ
พ่อไปจุดเลย
ขอให้
จ้ะ
เปล่งปังสามตัวสองตัวเนาะ
จ้า ให้ลูกเป็นคนเสี่ยงทายก็ขอให้ได้เด้อเทวดาน้อย คุณลุง คุณพี่เขาเป็นคนเสี่ยงทาย เทวดาน้อยก็ให้แม่นๆนะลูกนะสาธุสาธุสาธุ
ครับ สาธุสาธุตอน
ยายเอากองมา เซ่นไหว้
มาเซ่นไหว้ใน
ให้หนูกิน
ให้เทวดาน้อยทุกวันพระเนาะ
จ้าทุกวันพระเลย
ให้เทวดาน้อยประทานโชค
หนูชอบกินอะไรยายก็หามาให้
ตอนนี้คุณแม่กำลังจุดธูปบอกกับเทวดาน้อย เพื่อขอโชคจากเทวดาน้อย สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ เทวดาน้อยวันนี้ยายเอาเครื่องมาให้หนู เครื่องไหว้มาให้หนูกินเยอะแยะเลยนะลูกนะลูกยายขอโชคขอลาภกับหนู ก็ให้หนูให้โชคให้ลาภยาย ให้โชคให้ลาภ อ่าพี่ร้อยทรัพย์ พี่ร้อยทรัพย์เป็นคนเสี่ยงทายเลยต้องให้ได้แม่นๆนะลูกนะ เลขท้าย สามตัวสองตัว งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้สาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
มาละ
มาแล้วเรามาดูธูปเสี่ยงทายขอโชคจากเทวดาน้อยจะได้ตัวไหนเนาะ
สา ธุ ตัวไหนเนาะ จุดเทียนก็ไม่อยู่ก็ลมแรง
วันนี้ลมแรง
ไม่เป็นไรนะลูกเนาะถูกแล้ว
อืม
จะได้ได้
อืม
เออลูกเด้อ เวลาน้อยมารับประทานอาหารนะลูกนะ ยายเอามาให้กินแล้วหนูก็มากินเอา
อืม
เพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนมีเพื่อนกี่คนกี่คนก็ พากันมากินให้อิ่ม ให้โชคให้ลาภยาย หนูรักยายยายก็รักหนู เขามาเข้าฝันเขาบอก
อืม
พูดเหมือนเด็กน้อย ผมรักยายถ้ายายหาขนมให้ผมกิน แต่เขาไปเล่นกับคุณตาอยู่ที่อุบล
มาเรามาดูธูปเสี่ยงทายของยายมีเนาะ ได้สาม ได้เจ็ดมีสามมีเจ็ดแม่
เออพ่อไปเอาสมุดแข็งมา
มีสามมีเจ็ดธูปยายมีได้สองตัวแล้ว เรามาลุ้นตัวที่สามกันต่อไปเราไปลุ้นเลขธูปของเทวดาน้อยจะได้ตัวไหนกัน ไปเลยครับ ธูปตัวเทวดาน้อย ตัวแรกมาแล้วห้าใช่ไหม
โอ้เทวดาน้อยตัวแรกห้าเลขห้ามันแม่นนะลูกนะวันนี้กินข้าวกับหมู
แม่นแม่น
ขนมปังกับกล้วย กับมันต้มหมูแม่นแม่นหมดนี้
เทวดาน้อย ตัวแรกเป็นห้าเนาะไปดูของยายมีจะได้สองตัวเป็นสามกับเจ็ดไปดูตัวที่สามกันเนาะธูปเสี่ยงทายของเทวดาน้อยตัวที่สองมันกับห้าห้าหรือเปล่าเนาะ
สามสิบเก้าสี่ไหม
ธูปยายมี มีสามมีเจ็ดตัวที่สามเป็นเก้าเก้าแน่ๆเลยเนี่ย
จ้ะ
สามเจ็ดเก้าธูปเสี่ยงทายของยายมีสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าธูปเทวดาน้อยมาห้าตัวแรกตัวที่สองก็เป็นห้ามารุ่นตัวที่สามกันเนาะจะได้ตัวอะไรเนาะสาธุขอให้ปังๆเด้อ
ห้าศูนย์
เลขธูปเสี่ยงทายเทวดาน้อยเป็นห้าห้าศูนย์ตัวที่สามตัวแรกเป็นห้าตัวที่สองเป็นห้าตัวที่สามเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืมถูกอืมห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนา
จะซื้อเลขหน้าใบหนึ่งเลขท้ายใบหนึ่งเนี่ย
งวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
กันไว้ เผื่อได้ที่รอคอยหนูอยู่ก็ให้ได้ จะเลขหน้าหรือเลขท้ายก็แล้วแต่จ้า
ขอให้มีโชคกันทุกคนทุกคนเนาะ
ขอให้มีโชคทุกคนทุกคนนะจ๊ะสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
ถามความฝันกับแม่ก่อนเนาะแม่แม่เมื่อคืน แม่ฝันดีไหมเนาะก่อนเป็นวันก่อนวันพระวันเนี้ย
เมื่อคืนแม่ฝันว่าแม่ไปวัด
อืม
ไปวัดแล้วก็ไปเจอคนแก่ คนแก่เขานั่งคุยกันอยู่ห้าคน
ครับ
จ้ะ
ไปเจอกันแม่แก่นั่งคุยกันที่วัด
จ้าคนไปเจอไปก็ไปเจอคนแก่ ไปคนแก่เขาไปวัดกันนะ
ครับ
จ้ะแต่เขานั่งคุยกันอยู่ห้าคนแม่ก็ตื่น
อืม ฝันนะคนแก่คนแก่ก็ อันนี้อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ถ้าตีเป็นหวยก็เป็นเลขสูงใช่ปะ
จ้ะ
ถ้าตีเป็นตัวเลข
ตีก็เป็นเลขเก้า
เลขเก้าห้าคนก็ห้าอ่า
นั่นนะ ห้าคนก็ห้า
เหมือนเหมือนกับวันนี้ที่ จุดธูปขอยายมีเทวดาน้อยก็ได้เลขตัวไหนแม่
ก็ ก็ก็มีนี่ตัวนี้ค่ะ ยายมีได้สามเจ็ดเก้า
อืมเก้าก็กับเหมือนเป็นคนแก่เลยเนาะ
นั่นน่ะแก่ก็เก้า
ครับ
แล้วเราเอาเก้านี่ลงมาหาศูนย์หาห้าก็ได้
อืมเพราะเจอคนแก่ห้าคนเลยเนาะ
จ้ะ
อ่า
นั่นน่ะ คือพอจุดเทวดาน้อยได้ห้าห้าศูนย์น่ะ
ห้าห้าศูนย์
จ้ะ
อ่า แล้วก็เจอคนแก่ คนแก่ห้าคน
จ้ะ
คนแก่ก็เท่ากับเก้าอยู่แล้วเนาะ คนผู้สูงอายุคนแก่ก็เก้า
จ้ะ
อ่าจุดธูปก็ได้
สามเจ็ดก็สวย
สามเจ็ด
จ้ะ
เก้าของยายมี
สามเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
ห้าเก้าเก้าห้าจ้ะ
ของเทวดาน้อยก็ อ่า
ก็หมุนนี่แหละหกตัวนี้จ้ะ
หมุนในนี่เนาะ เลขหกตัวหมุนเอา
ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้ออันนี้ก็ ตัวหน้าเลขหน้าสามตัวใบหนึ่ง
อ่า
เลขท้ายสามตัวใบหนึ่งอย่างนี้เนี่ยจ้ะ
ครับ
เนี่ย
เผื่อได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัว
จ้ะจ้ะ นั่นแหละ
แล้วเนาะ
จ้ะ
มีโอกาสได้รางวัลใหญ่ด้วยเนาะ
จ้ะ
อ่า
เลขเทวดาน้อยเขาคอยจะเข้า
อืม อืม
สามตัวท้าย
อืมสาม
หรือสามตัวหน้า
ครับ
จ้ะ
เอฟ ซี เห็นได้ก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย แล้วก็หาไว้จับไว้เนาะ
จ้ะ
ครับ
เผื่อได้โชคได้ลาภ
อืม
ไป ทำบุญ
ไปทำบุญมีใช้มีอะไรกันจะสงกรานต์เนาะช่วงนี้วัน
จ้ะ เลี้ยงลูกเลี้ยง อันนี้ก็เบอร์โทรแม่
อืม
ใครอยากถามอะไรก็โทรมาได้
ครับเบอร์โทรแม่ก็ศูนย์หกสาม
จ้ะ
หกศูนย์หกห้าสองแปดสองแม่สถาพรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ อืม ก็ แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคก็ไม่มีอะไร มากขอขอบคุณแม่ที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชควันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี้เนาะ
จ้ะ
ขอให้คุณแม่ มีสุขภาพแข็งแรง
จ้ะ
ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยกันมีอายุยืนยืนยาวๆตลอดไปตลอดไปตลอดไปสาธุ
สาธุจ้าแม่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีโชคมีลาภกันเลขของยายมีกับเทวดาน้อยนะจ๊ะ ต้องหาจับลอตเตอรี่ไว้จ้ะเผื่อได้สามตัวสองตัวจ้ะสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุสวัสดีครับคุณแม่
ขอให้ลูกรวยๆจ้ะ
ครับ
มาแม่ทุกงวดเลย
สรุปเลขแม่สถาพรหนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขธูปยายมี สามเจ็ดเก้า เทวดาน้อยห้าห้าศูนย์ ขอให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาชมแล้วชอบคลิปวิดีโอนี้ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ แอดมินลอยซับน้ำโศกขอขอบคุณ ท่านผู้ชมขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และขอขอบคุณในทุกคอมเมนต์ แอดมินลอยซับน้ำโศกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทอง ร่ำร่ำรวยๆกันทุกๆคนสวัสดีครับ
ตัวอะไร